ต้นไม้เนี่ยมันมีไว้สำหรับปู่ย่าตายายเราดึกดำบรรพ์มาเราก็ใช้ไม้ใช้อะไรมาเป็นนั่นอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเรารู้จักใช้แล้วรู้จัก ที่จะ เพิ่มเติมเสริมให้ คนหลายๆคน เวลาสร้างบ้านก็ต้องสร้างไม้ที่หนาได้ไม้2 นิ้ว 3 นิ้วเป็นขั้นบันไดกว้างอะไร ก็ถือว่าดีเป็นเศรษฐีแล้วได้ไม้อย่างนี้ ผมเองก็อยากได้ไม้อย่างนั้น แต่ผมจะไปหาไม้เก่ามาแล้วก็ สิ่งที่จะได้ไม้มาในอย่างนี้ก็คือต้องปลูกด้วย ผมไปเส้นเขาใหญ่เนี่ยธนรักษ์เนี่ยตั้งแต่เป็นเลนครึ่ง ขับรถไปตี 1ตี 2ไปออกไปจากคณะเนี่ยที่คณะสถาปัตย์เนี่ยออกไปแล้ว ความกลัวเพราะว่าเปลี่ยวมาก ต้องขับเร็ว ขับช้าสองข้างมันมืดหมดกลัวจริงๆกระต่ายเต็มเลยครับวิ่งตัดหน้ารถเลยกระต่ายป่า มันก็ทำไงไม่ได้ก็ทับบ้างแหละโอ้โห มาเมื่อไม่นานเนี้ย ที่เขาตัดต้นไม้3 กิโลเชื่อไหมครับ ผมไปเขาใหญ่เนี่ยผมจะไม่ใช้เส้นนั้นอีกเลยผมจะใช้เส้นอ้อมด้านหลัง
เดี๋ยวต้องตั้ง
เคยมองเต้อะไรนั่นนะ
อืม
แล้วเอาไปเขาอ้อม เขาแผงม้าแล้วก็ไปขึ้นไม่ก็ไปขึ้นทางปราจีน เพราะผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง มีสมองเหมือนมีเขาเรียกว่ามีอุจจาระอยู่ในสมอง หนักขึ้นไปอีกเมื่อวันที่2เนี่ยผมไปเนี่ย มีมหกรรมดนตรี ผมว่ามันบ้าแล้ว มันเป็นสิ่งที่หายนะจริงๆเลย วนอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาใหญ่เนี่ย มันคือที่ที่สัตว์ป่าจะอยู่ การไปเที่ยววนอุทยานแห่งชาติเนี่ยต้องไปด้วยความเข้าใจ ต้องไปด้วยความสงบเมืองนอกเนี่ยเวลาผมอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเมืองนอกดีนะแต่ระบบมันหรือบางอย่างมันดี ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความคิดของคนไปกินอะไรมาต้องถามว่าไปกินอะไรมา แล้วคนเรานี่ก็คิดอะไรแปลกๆถ้าเราเจอจระเข้ที่น้ำตกเหวสุวัตเนี่ยต้องถือว่าไปไหว้เลย ต้องไปไหว้เลยเพราะว่าโอ้ยสมบูรณ์จระเข้อยู่ได้ในป่าเสือกเจอจระเข้ในป่าไปจับเขาเอาออกไป การตัดต้นไม้อายุ100 กว่าปีด้วยคิดว่าต้องมีถนน4 เลนเข้าไปวนอุทยานผมบอกให้ว่าเมือง ทุกแห่งเยลโลสโตนยอซิเมติโมร็อกโกนะครับเมืองทั้งหลายเนี่ยมรดกโลกทั้งนั้นแหละครับถนน2 เลนครับการไปอุทยานก็คือการไปด้วยความสงบ ขับรถไปสองข้างทางดู
ชื่นชมธรรมชาติ
นะชื่นชมมีนกมีช่อมีต้นไม้มีอะไรนั่นคือความเข้าใจไงครับ แต่ไอ้สมองคนมันไม่เข้าใจไง มันผิดหมดถ้าอยากจะไปมีแสงสีอยากจะไปกินเหล้าอยากจะไปเต้นระบำเต้นแรงเต้นกาก็ไปพัทยา เมืองนั้นเขาเมืองเป็นเมือง ที่ต้องการให้คนเป็นอย่างนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครว่าอะไรก็ไปเล่นเขาใหญ่ไปปีใหม่หน้าหนาวควรจะไปจัดงานได้ครับผมคิดว่าจัดงานคาวบอยครับจัดขออย่างเดียวว่า เงียบๆอย่าทำสกปรกไม่ต้องไปรบกวน สภาพแวดล้อม ก็อยู่กันได้แหละแค่นั้นแหละ เข้าป่าไม่เคยมีอาวุธ เข้าป่าถึงเข้าตั้งแต่7 โมงเช้า ออกมา6 โมงกับทุ่มบางทีมืดคาทางเดินก็มีเข้าไปเพื่อ ไปดูต้นไม้ไปเก็บกล้าต้นไม้แค่นั้นเองนั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับถ้ายังไปแบบมหกรรมดนตรีที่เขาใหญ่เนี่ยก็ทำไมไม่ไปจัดที่สนามศุภไปจัดที่ราชมังคลาล่ะครับอากาศก็หนาวเหมือนกันนั่นแหละไปเขาใหญ่ก็ไปดูต้นไม้สิครับไปฟังดนตรีก็ไปฟังราชมังคลา เข้าใจตรงนี้เท่านั้นเองน่ะป่ามันก็จะกลับมา เย็นๆขับรถตอนพระอาทิตย์จะตกเนี่ยเรามองไปในไร่อ้อย นะครับดอกอ้อยมันจะสีขาว เวลามันมีเนินแล้วลมมันพัดอ้อยมันจะเป็นไหวเท่ากันหมด นั่นแหละครับมันคือสุนทรียะครับ มันไม่ใช่แทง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 นั่นนะครับ การที่หรือว่าการที่ทำให้แดดมันตกกระทบกับผิว ที่มันเป็นดาดแข็งพวกคอนกรีตพวกอะไรทั้งหลายเนี่ย เวลามันนั่นก็เก็บความร้อนไว้ เวลากลางคืนก็ส่งถ่ายความร้อนขึ้นมาไม่ต้องกลางคืนก็ได้กลางวันเนี่ยลองไปเดินถนนลานคอนกรีตสิครับ ความร้อนมันจะร้อนขึ้นมาที่น่องเนี่ยครับวูบวูบวูบมาตลอดเลยแล้วไปดูใบไม้สิครับ ใบไม้ของมันเนี่ยในหนึ่งใบเนี่ยน้ำเดินตั้งเท่าไหร่ มัน network ของใบแต่ละใบเนี่ยมีทั้งออกซิเจนมีทั้งอากาศมีทั้งรูพรุนมีทั้งน้ำแล้วสิ่งพวกนี้มันเป็นฉนวนทั้งนั้นนะครับ มันกรองความร้อนได้หมดเลย ต้นไม้แดดไม่ลงถึงพื้นนะครับแล้วมันจะเอาความร้อนที่ไหนสะสมในคอนกรีต ลมพัดมาก็พัดแต่ลมเย็น ลมพัดความร้อนของลมความร้อนที่ขึ้นจากคอนกรีตก็เป็นลมร้อน สงสัยไหมนะครับว่าทำไม เมืองไทยปีนี้หนาวอาทิตย์เดียว ทั้งที่ควรจะหนาวมากกว่านั้น น้ำท่วมมาตลอดพื้นดินเย็น มันเก็บไม่ได้ ต้นไม้ในป่ามันเก็บไม่ได้มันไม่มีป่าให้เก็บ ฉะนั้น ความเย็นก็เก็บไม่ได้ พอเย็นมาวูบหนึ่ง พอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็ไป แสงแดดก็ลงไปกระทบกับดินกับหินทั้งหลายก็ขึ้นสะท้อนเป็นความร้อนมาลมพัดมาไอ้ลมเย็นที่มันพัดมาจากตะวันออกเฉียงเหนือมันก็ถูก ลมร้อนมันขึ้นมาจากดินก็เอาลมร้อนทั้งหมดอาทิตย์หนึ่งก็เป็นบุญแล้ว
อืม
ได้หนาวแค่นั้น
บางทีเราก็
เด็กๆผมนี่ ถ้ายังพอจำได้เด็กๆเราใส่เสื้อหนาวกันในรุ่นผมนี่ต้องไปซื้อเสื้อหนาวที่หนองคายนะเสื้อหนาวเมืองลาวถ้าไปบ้านผมก็คือป่านะเถาวัลย์บันไดลิงนี่ อย่างกับป่าเลยบันไดลิงจากไปอยากมาขึ้น
อืม
ต้น กลิ้งกลางดง เนี่ยพวกนี้ native นะครับไม่ใช่ scientific name นะเวลาทำพ่อผมเนี่ยเวลาเขาทำดูต้นไม้เนี่ยแกจะศึกษาเข้าไปถึงลาตินลาตินนี่คือ scientific name นะ ปลูกมาไว้นะครับพุทราอะไรที่มันง่ายๆกินแล้วก็เม็ดเนี่ยบ้วนเข้าไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรอย่าบ้วนพลาสติกแล้วกัน ก็บ้วนเม็ดไปเถอะ
อืม
ลำไยก็ได้ลำไยอะไรก็ได้ ขนุนก็ได้โยนเข้าไป ในดินในอะไรคุณไม่ได้กินหรอกเชื่อผม แต่คนอื่นได้กิน คนอื่นไม่ได้กินชีวิตอื่นก็ได้กิน คุณไปดูลิงที่เขาเขียวเวลาหน้าร้อนเนี่ยต้นไม้มันไม่เหลือมันแล้งหมดเลย ก็ต้องมาหากินหาตามบ้านกิน ทีนี้ตามบ้านก็ต้องวิ่งข้ามถนน ลิงโดนรถชนอะไรบ้าง โอ้โหมันไม่มีทางไม่มีกินจริงๆผมก็หวังแค่ว่า ลำไยกะโหลกเราไม่กินแล้วบ้วนทิ้งพุทราเปรี้ยวจี๊ดไม่เอาแล้วขนุนมีแต่ อะไรเงี้ยแต่พวกนั้นมีคุณค่ากับชีวิตอื่นไง ไม่มีคุณค่ากับเราเราบ้วนแน่เลยพุทราฝาด
ค่ะ
แต่ลิงเขามีความสุขกระรอกเขาชอบ ยิ่งเปรี้ยวมันยิ่งเป็นอะไรที่โอ้ถูกปากเขา ไม่มีอะไรมันมีคุณค่ากับชีวิตทุกชีวิตนะครับ
อืม
คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วงูอยู่เป็นเนี่ยนี่คือสิ่งที่พวกเราเวลาอบรมกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนี่ย คือสอนคนได้ว่างูอย่างนี้มีพิษงูอย่างนี้ไม่มีพิษงูอย่างนี้นั่นสัตว์อย่างนี้คันสัตว์อย่างนี้ต่อย สอนได้แต่ไม่บอกว่าอย่าสอนว่างูมีพิษต้องตี ผึ้งต่อยเจ็บต้องเผารัง นะครับเฮ้ยผมว่ามันผิดไง ชีวิตในเนี่ยมันอยู่ร่วมโลกกันได้ทั้งนั้นแหละครับ อยู่ด้วยวิถีทางของแต่ละคนเนี่ยอยู่ได้หมดเลย ถ้าเดินไปเนี่ยแล้วถ้าเราไปเหยียบเนี่ยก็คือเขาถูกทำร้ายแล้วล่ะ แต่ไม่มีโอกาสเหยียบงูนี่ยากมากเลย เพราะงูจะหนีเสียงแครกก็หนีแหละ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเวลาจะเดินเข้าป่าหรือเข้าที่รกเนี่ย ตบเท้าให้ดังๆเดินตบเท้าอย่างเงี้ย หนีหมดแล้วครับไม่มีอะไรอยู่อะ งั้นถามว่ากลัวงูไหมกลัว กลัวว่าถ้าพลาด หรือไปแกล้งเขาก็จะโดนกัดแต่เกลียดงูไหมก็ไม่ได้เกลียด เชื่อผมอยู่ด้วยกันได้หมดทั้งหมดในโลก แล้วต้องไปเข้าใจให้มันว่าบุ้งมันคันเพราะมันอะไร ทำไมเขาถึงคัน เราไปโดนมันเขาคันก็เพราะว่าเขาป้องกันตัวต้นไม้ก็มีหนามก็ต้องให้รู้ว่าต้นไม้มีหนามเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าต้นไม้มีหนามเพราะเท่ ไม่ใช่เลย ในธรรมชาติมันมีเหตุผลหมดนะครับการมีหนามเพราะว่าต้องการป้องสืบ หลักการพื้นฐานเนี่ยที่สิ่งที่ถูกสร้างไว้คือการสืบสายพันธุ์ ของแต่การดำรงพันธุ์ชีวิตเนี่ยมันจะมาจบด้วยการดำรงพันธุ์ ให้อยู่ได้ ก่อนจะถึงสระบุรีเนี่ยหินกองเนี่ยจะมีน้ำตกสามหลั่นเด็กๆผมไปน้ำตกสามหลั่นมีน้ำสามหลั่นจริงๆเขาเรียกว่าสามหลั่นเพราะว่าตกมาสามชั้น
สามชั้น
แล้วมีต้นตะลังตังช้าง ต้นตะลังช้างเนี่ยทำไมเห็นไหมนี่ชื่อเนี่ยทำไมถึงเรียกตะลังตังช้างหรือชื่อท้องถิ่นเขาเรียกว่าต้นช้างร้อง หรือช้างล้ม เพราะต้นไม้เนี่ยใบใหญ่ประมาณนี้ ใบเป็นพิษอย่างมหาศาล ช้างโดนยังร้องเลย คนโดนก็ล้ม แต่ถามว่าต้นไม้ตะลังตังช้างหรือตะลังตังควายผิดไหม ที่ดันมีพิษ
ไม่ผิด
จะผิดได้ไงล่ะ
มันเกิดมาแบบนั้น
เขาดำรงพันธุ์เขาอะถ้าคุณ เมื่อไหร่คุณอร่อยมันก็ ทุกอย่างก็ถูกกินหมดทุกคุณก็โดนกินหมดแล้วพันธุ์คุณจะเหลือไหม ใช่ไหมครับ
มนุษย์นี่อันตรายกับธรรมชาติมากที่สุด
โอ้ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว แล้วยิ่งแย่ที่สุดไปอีกก็คือความเข้าใจของมนุษย์มันยิ่งแย่ลงไป นี่เป็นเรื่องสำคัญแต่ผมคิดว่าต้องช่วยกันครับกลุ่ม Big Tree อะไรผมโอ้สนับสนุนเต็มที่